สวัสดีค่ะ สาวสารคามเว้าสู่ฟังเลยค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะ สาวสารคาม ได้มาเห็นงานสองงานเลยค่ะหนึ่งเป็นอสมเนาะค่ะ เป็นอสมประจำหมู่บ้านของสาวสารคามเนี่ยแหละค่ะ แล้ววันนี้มื้อนี้ในหมู่บ้านเนี่ยสิมีการลงเสานะคะเนาะ ก็คือว่าลงเสาเสาเอกของดอนปู่ตานะคะ ซึ่งดอนปู่ตาเนี่ยก็เป็นดอนที่ ให้บ้านให้ความเคารพนับถือ มาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ จากรุ่นสู่รุ่น แล้วก็สิมีการ ปรับปรุงนะคะแล้วก็สิเฮ็ดอิหยังเพิ่มเติมอยู่ตลอดค่ะ เพื่อ เป็นสิริมงคลของในหมู่บ้านเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวสาวสารคามสิพาไปเบิ่งนะคะกะสิได้เลิกตอน9 โมงเช้านี่แหละค่ะ บูชา สิมาบูชา ดอนปู่ตานี่แหละค่ะ คนในหมู่บ้าน ซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะคะ ก็เฮ็ดทำพิธีอยู่เนาะค่ะ ตั้งสองเสานะคะ ค่ะทางผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะคะ หลังจากลงเสาแล้วนะคะก็มา ทำความเคารพนะคะจุดธูป ลงเสาเนี่ยค่ะ
เสาเอกเนี่ยจะได้เป็นเอกเป็นโทอ่ะ เนี่ยตอนนี้กำลังเป็นนายกอยู่ ให้ลูกให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าจน ไม่เจ็บไม่จนนะปูปู อย่าให้เจ็บให้จน
นี่นะคะผู้นำหมู่บ้านนะคะผู้ใหญ่กำลังของ
ผู้นำมาเนี่ยผู้นำเรา
ค่ะนี่ก็ท่านกำนันนะคะ ผู้ใหญ่ ผู้นำสูงสุดนะคะ ในตำบล ค่ะ ท่านก็ ให้เกียรตินะคะ มาเป็นผู้วางดอกไม้ ค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะก็มีพรมน้ำหอม ดอกไม้ นี่แหละค่ะเป็นประเพณีวัฒนธรรมอันงดงามของบรรพบุรุษสืบทอดกันมาค่ะ ค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ใน หมู่บ้านเฮานะคะ ก็สิได้ซอยกัน ค่ะ เฮ็ดเป็นสิริมงคลนะคะจัดขึ้นมาก็ได้ความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจพาเฮ็ดพาทำ ก็จะได้ความรักความสามัคคีนะคะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะสาวสารคามก็มีความยินดีค่ะที่อ้ายผู้ใหญ่นะคะมื้อนี้สิเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะในหมู่บ้านเฮาซึ่งอ้ายเราเป็นผู้นำสูงสุดนะคะขออนุญาตค่ะ
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็น มื้อปีใหม่ ของพี่น้อง ชาวพุทธ ฮีต12 ของ14นะ นั่นหมายความว่า สิ่งสำคัญที่ เป็นมงคลเนี่ย ค้นพบ ความฮักความสามัคคีของพี่น้อง ก็เลย มีแนวความคิดว่า อยากจะพัฒนา และก็ดูแลทรัพยากรภายในหมู่บ้าน ที่พี่น้อง ให้ความเคารพสักการะ นั่นก็คือดอนปู่ตา ซึ่งมื้อนี้ทางคณะกรรมการเอง ก็ได้ ถือปฏิบัติเป็นมติมีความเห็นชอบ ว่าสิเฮ็ด ซุ้มประตู และแสดงบอกว่าบ้าน ของยาพระภูมิอยู่นี่ ซึ่งพี่น้องต้อง ช่วยกันปกปักรักษา ก็เลย เฮ็ดงานมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสงกรานต์ปีใหม่ไทย ก็เลยเชิญชวนพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ มาเฮ็ด สิ่งที่สำคัญกับหมู่บ้านให้มันเกิดขึ้น เพื่อ สร้างความรักความสามัคคีให้กับพี่น้องทั้งสองหมู่บ้าน ตลอดพี่น้องที่ไป ทำมาหากินอยู่ต่างจังหวัดก็ดี อยู่ ส่วนอื่นก็ดี ให้ได้เห็นว่าพี่น้องบ้านเฮา ยังมีความ ฮักความสามัคคีมีความผูกพันซึ่งกันและกัน โดยที่แบบ อย่าง โดยนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9มาเป็นแนวทางในการ ใช้ปฏิบัติ จนตลอดมื้อนี้นี่ก็คือเป็นมื้อที่สำคัญอีกมื้อหนึ่งคือที่เฮ็ดสองกิจกรรมนี้ กิจกรรมแรกก็คือ เฮ็ดป้าย ของดอนปู่ตาของเฮา ครับให้ มันมั่นคงถาวร กิจกรรมที่สองก็คือ เป็นการ รดน้ำดำหัว ขอพรจากผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เพื่อเป็นสิริมงคล ถือโอกาสให้ลูกหลานได้เดินทางเข้ามา ได้มา ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะนะครับผู้ สร้างบ้านแปลงเมืองที่เป็นพ่อเป็นแม่บ้าน ก็อยากให้เพิ่นได้อำนวยอวยพรแล้วก็สิ่งที่สำคัญกับเฮาก็ ขอพรจากท่านแล้วก็เป็นการดำเนินที่ดีต่อไป ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ได้รับความร่วมมือจาก พี่น้อง อย่างเต็มที่นะครับก็มีความอบอุ่น นะครับในการเสียสละ โดย ทุกคนบ่มีความว่าเหน็ดว่าเหนื่อย นี่คือ พี่น้องจังรักกันได้ครับขอฝาก ในส่วนสำคัญนี่ฝากไปถึงพี่น้องทางไกลนำถ้าบ่มีโอกาส นะครับก็ เบิ่งทาง ไลฟ์สดก็ได้นะครับ คงสิเป็นการบอกถึงพี่น้องส่วนไกล ที่ยังคิดฮอดบ้านอยู่ ช่วงในขณะนี้สถานการณ์โควิด
บอกรักพี่ไดโนเสาร์เพียงน้องยังจำได้
ก็อยากให้พี่น้องได้รักษาเนื้อรักษาตัว นะครับอย่าปล่อยปละละเลยสุขภาพทุกคน
บอกรักอยู่ที่เฮียนไหม พี่กายอ้ายจำมันนั้น
ตรวจเช็ค นะครับตามมาตรการที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
พี่มือ
ครับมันจังสิอยู่รอดปลอดภัยได้ นะครับโดยเฮาปฏิบัติตามคำสั่ง ที่ทางผู้นำหรือหน่วยงานราชการ มีคำสั่งออกมา อยู่แค่นั้นมันจังสิอยู่ได้นำกัน วันนี้ก็ขอขอบคุณ พี่น้องที่ได้เดินทางมาซอยกัน มีความอบอุ่นก็ขอให้บรรยากาศแบบนี้ ให้อยู่กับพี่น้องในชุมชนตลอดไปนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณอ้ายกำนันหลายๆนะคะเนาะค่ะ เป็นผู้นำสูงสุดของหมู่บ้านแล้วค่ะ ค่ะ ที่พา ชาวบ้านเนาะค่ะพาเห็ดพาทำพาพัฒนาในทุกๆด้านนะคะ โดยเฉพาะมื้อนี้นะคะ เป็นมื้อสำคัญนะคะ ที่สืบทอดประเพณีวัฒนธรรม กะรุ่นต่อรุ่นต่อไปค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ มื้อนี้ก็เป็น วันปีใหม่เนาะค่ะเนาะ
จ้าปีใหม่ไทยจ้า
ค่ะ วันปีใหม่ไทย
วันสงกรานต์กันเอิ้นอีกอย่างหนึ่งนะ
ค่ะวันสงกรานต์ลูกหลานเนาะค่ะ ลูกหลานก็มาส่งน้ำพ่อบ่ปูเฮา
จ้า ปกป้องคุ้มครองลูกหลาน
ค่ะ
นี่นะน้ำไม่เปิด
ด้านในของดอนปู่ตาเนาะค่ะ กะเคารพนับถือมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วค่ะ แล้วก็ปฏิบัติกันมา ตลอดค่ะ จากรุ่นสู่รุ่น จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยค่ะ สาวสารคามกะภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้ เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เป็นลูกเป็นหลานของ ชาวบ้านนะคะ ที่ได้มาดูแลบำรุง รักษาเนาะค่ะ ได้มา ร่วมเคารพบูชาพ่อปู่นะเสือเนาะค่ะ ของ ทางชาวบ้านเฮาตา บรรพบุรุษมาอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า มีสิ่งใดที่บ่ดีนะคะ ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเฮาก็สิมาขอ ให้พ่อปู่เนี่ยค่ะ คุ้มครองรักษา
โชคขอลาภนำปู่ล่ะเบ้อ
นี่ค่ะกระนำดอกไม้นะคะ น้ำหอม
หอม
ค่ะน้ำหอมน้ำอบ
ค่ะ
ค่ะ
เอ้ย
มาขอพรพ่อปู่
ขอพรปู่ให้
ปีใหม่
ปีใหม่ให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญนะปู่เอ้ย
ค่ะ
ให้มีโชคมีลาภ ค่ะเพราะว่าสงกรานต์ก็ตั้งแบบว่า ไอ้ หดน้ำ ย่าขอปู่ทุกปี
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อความ
เย็นเป็นสุข
เป็น อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
เป็นสิริมงคลค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอพร
ค่ะขอพรขอสิ่งดีๆ ปีใหม่ไทยก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของลูกของหลานค่ะ
ค่ะ
ปฏิบัติมาทุกปี อันนี้คือหดน้ำสงกรานต์
ค่ะ
แต่ว่าก็สิมีขั้นตอนนี้ขั้นตอนหนึ่งคือการเลี้ยงตะปู
ค่ะ
มีเหล่าไหไก่โตค่ะเมษานี่แหละ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องมา
ได้มาอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งมาเลี้ยงตะปูอีก
ค่ะ ค่ะอันนี้คือว่าเป็นมือสงกรานต์
ค่ะ
เป็นมือปีใหม่ไทยนะคะ ทุกคนก็มาขอพรขอ สิ่งดีๆจากปู่
ค่ะ
ค่ะ ให้มีโชคมีลาภนำล่ะ
หวังจากพ่อปู่นี่แหละ ให้ปกป้อง
ค่ะ ค่ะ
คุ้มครองรักษาคนในหมู่บ้านนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ